ฉันจะตบแกให้ตายให้ได้ Goblu Lock on รอบนี้บอกเลย lock on
Ice shatter.
ศัตรูมันไม่ติด slow นี่หว่า อืม
My sword is dead. Точка.
skill เจ็ด overcharge เรียบร้อย
Feel the burn.
Feel the burn
Flames. On me. Parry it.
เรียบร้อย ลง mark ก่อน mark ลง mark เรียบร้อยแล้ว เคลียร์ดอกไม้ เคลียร์ดอกไม้ก่อน ชึบ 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 แล้วก็ข้าม turn
On guard.
ข้าม turn แล้วก็ debuff debuff บอส debuff เสร็จแล้ว overcharge
For those who come after.
โอ้ไปเข้าไปหกพันสี่
Chroma is flowing.
โดนเข้าไปเต็มๆไอ้นี่ก็ตีธรรมดาไปแล้วกันนะ เออ นี่ แล้วก็นี่ก็ ใช้ท่า อืม เก็บ stack ก่อน อืม กระโดดก็เหรอ ไอ้หนู ท่ามันสู้ฉันไม่ได้หรอกนะ
Lune, watch out!
โอ้ยโดน บ้าเลย เคลียร์ดอกไม้ก่อน ไม่เหลือให้ ให้เราเคลียร์ดีละ เคลียร์ฝั่งซ้าย แล้วเดี๋ยวให้นั่งเคลียร์ฝั่งขวาไป อืม
Let us sustain them.
เคลียร์ฝั่งขวา ฮิวหน่อยสิ อืม เรียบร้อย
Sharp.
งดงาม ต่อไปก็เป็นตาบอส
Flames. On me.
เบิร์น อือหือ แกไม่รอดแน่ Goblu ฉันนะนะ พร้อมจะฆ่าแกแล้ว ข้าม turn ก่อน Regenerate Flower
Blades sharp.
ดีนะแต้มเยอะ เคลียร์ก่อนหนึ่ง เคลียร์ก่อนสอง เคลียร์สาม เคลียร์สี่ debuff
Their defenses are down.
ถึงเวลาตายแล้ว Goblu มันจบแล้ว
For those who come after.
Overcharge เข้าไป เอาสี่พันสาม
So much potential.
ไอ้บ้าไอ้ Goblu ยังไม่ตาย ฮิวตัวเองก่อน
Finesse and grace.
My sword of death.
ก๊อบ Goblu ปลูกต้นไม้หลายต้น อืม เฮ้ยกดผิดไปเบิ้ลกระสุน ไอ้บ้าไอ้ แบบนี้มันต้องดูดต้นไม้ฟรีใช่ไหม
Careful, Maelle.
เฮ้ยทำไมตีหลายทีวะเนี่ย
Now's our chance.
บังอาจเกินไปแล้ว อืม ฮิวหน่อย อึ๊บอึ๊บ เอ
Let's spill some ink.
อแบบนี้ งานนี้ต้อง เจาะเกาะ แล้วตามด้วย
Take them down.
Marking หลบได้นะครับรอบนี้
A storm is coming.
เอ้ย ไม่ต้องตายอีกเหรอ เรียบร้อย Goblu Shape of Health Holis Coma
Gustav, wait!
ก็จานแล้วก่อน
It seems peaceful,
มัน รักสงบนะ
as long as we don't touch the flowers.
ถ้าเราไม่ไปยุ่งกับดอกไม้อะ
Yeah, let's not get too sentimental. It's still a paintress creation.
อย่าเอาอารมณ์มาเกี่ยวให้มาก นี่มันสิ่งมีชีวิตของเพนเทสที่สร้างมันนะ อุ๊ย น้ำตาไหล หรือเปล่าไม่ใช่ ดื้อดื้อ เอาหนีอายเขินเขิน
Damn, Maya, what was that?
ทำว่าอะไรน่ะเธอ
It felt familiar somehow.
รู้สึก คุ้นเคย
Gustave, we won't understand what's going on if we kill everything that moves.
เราไม่เข้าใจ เราสามารถไม่สามารถเข้าใจได้เราฆ่าทุกอย่างมันเคลื่อนไหวได้
Look, a red tree. The Gestral village must be ahead.
นั่นคือต้นไม้แดง หมู่บ้านน่าจะอยู่ข้าง หน้านั่น
You know what Nevrons are capable of.
นายก็รู้เนวอนทำอะไรได้
She'll be fine.
เธอโอเคนะ
She'll be fine.
ชีวิวไป